ศนาการเมือง เรื่องของใครนะครับหัวข้อวันนี้ก็มีคีย์สำคัญสองเรื่องคือศาสนาการเมือง ต้องถือว่าเป็นเรื่องที่สำคัญมากๆและมากที่สุดเลยก็ว่าได้นะ ยิ่งเราโตขึ้นมาเรายิ่งทำความเข้าใจว่ามันมีผล กับโลกเราเลยไม่ใช่กับ คนอย่างเดียวกับทุกสรรพสิ่งเลย แล้วก็ยังจำได้ตอนวัยรุ่นเขาบอกตอนดื่มเหล้ากันอยากคุยสองเรื่องคือให้คุยอยากคุยเรื่องศาสนากับการเมืองเพราะว่ามันอาจจะบานปลายไปเป็นมีเรื่องแน่นอน ก็ตอนนู้นก็อาจจะไม่ค่อยเข้าใจนะแต่พอมาโตมาโตมาก็เริ่มเข้าใจแล้วก็เคยได้ยินวงเล่าที่พูดเรื่องนี้แล้วก็ขัดแย้งกันค่อนข้างมาก นะฮะคิดดูแล้วกันว่ามันเข้ามามีส่วนร่วมกับเราขนาดไหนแต่ตอนนั้นเราก็ไม่ได้สนใจอะไรนะจนเราโตขึ้นมาเรื่อยๆเรา ถึงเริ่มเข้าใจเริ่มจาก การเมืองก่อนเลยว่าเอ๊ะมันมีส่วนผสมที่มันทำให้ชีวิตเราปรับเปลี่ยนยังไงเศรษฐกิจการเมืองเนี่ย การ เอาเรื่องการเมืองก่อนเนาะก็คือมันสามารถทำให้เรา มีผลกระทบกับการทำมาอาชีพได้เลยทีเดียวฉะนั้นก็เลยขอแตะเรื่องนี้แต่เดี๋ยวเอาขอ ออกมา บอกเรื่องแรงบันดาลใจในการพูดเรื่องนี้ก็ขอบคุณ ช่องบางช่องใน YouTube หรือ Podcast เหมือนเดิมก็บังเอิญได้ฟังเกี่ยวกับเรื่องศาสนาในประเทศญี่ปุ่นช่วงนี้อาจจะสนใจประเทศญี่ปุ่นค่อนข้างมากเพราะว่าหนึ่งลูกชาย เรียนแลกเปลี่ยนแล้วก็ต้องไปเรียนปริญญาตรีที่นู่นอีกหลายปีฉะนั้นมันก็ต้องศึกษาเพิ่มเติมเกี่ยวกับญี่ปุ่นนิดนึงแล้วก็ธุรกิจครอบครัวก็มีอะไรที่เกี่ยวกับญี่ปุ่นอยู่บ้างฉะนั้นเลยก็อาจจะพอได้ยินเรื่องเกี่ยวกับญี่ปุ่นนิดนึงมันก็จะสนใจเขาก็จั่วหัวขึ้นมาประมาณว่าคุณรู้หรือไม่ว่าตอนนี้ คนญี่ปุ่นไม่มีศาสนา 62% มันก็เลยเอะนิดนึงเพราะว่าเรื่องนี้ก็เป็นเรื่องที่คุยกันในครอบครัวพอสมควรที่เกี่ยวกับเรื่องศาสนาด้วยความที่ศาสนาพุทธมันอาจจะดูข่าวไม่ดีเยอะนะฮะแต่เน้นนะก็ยังเชื่อว่าดียังมีเยอะอยู่เยอะมากกว่าแต่เอาเป็นว่าอย่างนั้นก็แล้วกันเลยทำให้พูดกันในครอบครัวเกี่ยวกับเรื่องการไม่นับถือศาสนาฉะนั้นพอมาฟังญี่ปุ่นก็เอ้าเหรอโอ้ตอนนี้พูดง่ายๆว่าคนไม่นับถือศาสนาเนี่ยมีมากกว่าแล้วเหรอเราก็เลยฟังนิดนึงเขาก็เลยย้อนไปในอดีตเลยว่าจริงๆความเชื่อของ คนญี่ปุ่นดั้งเดิมก็ไม่ได้นับถือศาสนาแต่มันเหมือนกับว่าที่ผ่านมานะจนถึงปัจจุบันก็มันเหมือนกับการ เขาเรียกว่าเป็นวัฒนธรรมประเพณีสืบทอดกันมา แต่ก็คงจะมีคำถามอีกมากมายซึ่งในคลิปวิดีโอนะฮะเขาก็บอก ผมไม่แน่ใจนะว่าเขาชื่อ ฟิจิหรือฟูจิหรืออะไรเซนเซนะลองไปหาดูเขาไม่แน่ใจอีกว่าเขาเป็นคนญี่ปุ่นหรือคนไทยที่เขาสามารถพูดภาษาไทยได้ดีแล้วก็พูดภาษาญี่ปุ่นได้ดีมากนะฮะเขาก็เล่า เท้าความมาเลยตั้งแต่อดีตตั้งแต่ไม่มีศาสนายันศาสนาพุทธชินโตเราก็เข้าใจทำความตอนแรกเราก็เข้าใจว่าเป็นศาสนาแต่จริงมันอาจจะไม่ใช่นะแล้วก็มีการผสมผสานอันนั้นคือเรื่องแรกของเรื่อง ศาสนา แล้วก็มาปุ๊บมาฟังพอดแคสต์ของพี่วิทย์นะฮะ ดร.วิทย์ เกี่ยวกับเรื่องสงครามครูเสด 9 ครั้ง นะฮะสงครามครูเสดก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาอย่า ยึดโยงนิดนึงว่าทั้งสองเรื่องนี้ต่อให้มันเป็นเรื่องเกี่ยวกับศาสนาแต่มันในที่สุดมันก็มีเรื่องเกี่ยวกับการเมืองเข้ามาสอดแทรกด้วยอย่างใครจะไปเชื่อว่าสงครามครูเสด9ครั้ง ทอดระยะเวลาถึง190ปีเพราะความ ที่เห็นต่างกันระหว่างศาสนาหรือการเมืองผมก็เลยจะบอกว่าไอ้สองเรื่องนี้บางทีมันยึดโยงกันบางประเทศเริ่มมาจากการเมืองแล้วเอาศาสนาเข้าไปมีส่วนผสม นะครับ บางประเทศเกิดจากศาสนา ความขัดแย้งนะแล้วก็เอาการเมืองเข้าไปเป็นส่วนผสม จะสังเกตได้ว่าสองเรื่องนี้มันยึดโยงกัน แน่นหนาพอสมควรแต่ที่สำคัญก็คือมันผ่าน กาลเวลาที่ทำให้คนเป็นทุกข์มามากถ้าเราเข้าไปหมกมุ่นกับมันเรื่องนี้จนเกินไปฉะนั้นไม่ว่าจะเป็นเรื่องการเมืองหรือเรื่องศาสนามันจะอยู่ด้วยความเชื่อมันจะอยู่ด้วยความศรัทธาหรืออะไรก็แล้วแต่แต่เราต้องหาคีย์ของมันให้เจอให้ได้ว่า ไอ้ทั้งสองเรื่องเนี่ยอย่างเรื่องการเมืองเอง มันก็อยากจะทำให้ผู้คนอยู่รวมกันได้แล้วก็ดีขึ้นมีชีวิตที่ดีมีชีวิตที่ยุติธรรม ถ้ามองเรื่องการเมืองในแก่นมันไม่ได้พูดถึงเขาพูดเรื่องกระพี้กับแก่นกันมาเยอะนะผมก็ขอยืมคำเขามาพูดบ้างก็แล้วกันว่าไอ้แก่นกับกระพี้ในความหมายของผมในเรื่องของการเมืองก็คือเราต้องมองว่าแก่นของมันก็คือการสร้างการเมืองเพื่อทำให้คนหมู่มาก หรือทุกคนถ้าเป็นไปได้ดีขึ้นอยู่เย็นเป็นสุข ระหว่างเดียวกันการสร้างศาสนาการมีศาสนาเพื่อลดละความกลัวในสิ่งที่เราไม่รู้เหมือนกับหาเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจแก่นจริงๆมันมีเท่านี้ฉะนั้นถ้าเราจะเชื่อเรื่องการเมืองหรือเชื่อเรื่องศาสนาของอะไรสักอย่างก็ขอให้มองที่แก่นว่ามันไม่มีความจำเป็นอะไรที่เราจะไป โกรธกันเกลียดกัน เพราะการเมืองหรือศาสนาเพราะมันมาช่วยเราต่างหากฉะนั้นถ้าเราทำอย่างนั้นแปลว่าเราผิดละฉะนั้นสุดท้ายไม่ว่าจะนับถือศาสนาหรือเชื่อการเมืองด้านไหนก็ขอให้มองว่ามันเป็นประโยชน์ถ้าเราคิด มันแล้วทำให้เกิดโทษอันนั้นผิดละนะครับก็ฝากเอาไว้ผมก็เหมือนกันบางทีเราต้องสร้าง balance ไม่ขวาเกินไปไม่ซ้ายเกินไปไม่บอกคนอื่นไม่ดีไม่บอกเราดีเกินไปอะไรประมาณนั้นนะครับก็ รักษาสมดุลของตัวเองเอาไว้ด้วยกันนะครับ